ไปแล้ว
ใช่จ้ะลูก เอก แม่ขอบอกเลยนะว่า ผู้หญิงคนนี้นะ ไม่มีคุณสมบัติในการที่จะเป็นพนักงานเลยแม้แต่นิดเดียว เขาเน่ะชอบดูถูก และก็ต่อว่าลูกค้าที่แต่งตัวไม่ดีนะลูก
ต่ำ คุณเอาอะไรมาวัด ว่าใครต่ำใครสูง ถึงคนจะใหญ่โตมาจากไหนอะแต่ถ้าคุณไม่มีความเป็นผู้นำอะ คุณก็แค่พนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
น่ะสิเมียนร้านนี้เหรอวะ เอาคุณยามคุณยามจ๋า อ่านมองนี่แม่นร้านอาหารลิขิตเลสเตอรองบ่จ้า
พูดว่าอะไรนะครับผมฟังไม่รู้เรื่องครับ
แม่ เราต้องพูดกลางไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจ
อ๋อ เออขอโทษนะคะ ตรงนี้เนี่ยใช่ร้านอาหารลิขิตเลสเตอรองไหมคะ
อ๋อใช่ครับผมลูกค้าจะมาทานข้าวใช่ไหมครับงั้นเชิญด้านในเลยครับ
อืม
ไม่ได้จะมาทานข้าวค่ะ
ลูกค้าจองโต๊ะไว้แล้วใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะเปล่า
หรือว่าจะมาสมัครงานใช่ไหมดีเลยครับร้านเรากำลังขาดคนอยู่พอดีงั้นเชิญด้านในเลยครับ
<laughs> ไปลูกไป
เชิญเลยครับตามมาครับตามผมมาครับ
ไปลูกไป ค่ะ ไปลูกไป ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ด้านในเลยครับ อืม เดี๋ยวเราเอาโต๊ะนี้ย้ายไปตรงนู้นดีกว่า อืม เอ๊ะรถอะไรวิ่งผ่าน
ตามแม่มาเลยลูก อุ้ย ลูก ป้าดอุ้ย ร้านลูกเอกเนี่ย สวยขนาดนี้เลยเหรอลูก
นั่นน่ะสิจ๊ะแม่
โอ้โห ลูก
เราจะนั่งตรงไหนกัน
อุ
นี่
ดีอะ
้ย
เอามือโป่งแกออกไปเลยนะอย่ามาแตะต้องของในร้านฉัน แล้วนี่ ที่มาจากไหนนะคะมาผิดร้านหรือเปล่าจ๊ะ
เออพวกเรามาหาพี่เอกอะจ้ะ
นี่ มาหาคุณเอก มีธุระอะไรไม่ทราบ หรือว่ามาสมัครงาน อย่าฝันไปหน่อยเลยนะจ๊ะนี่คนบ้านนอกบ้านนอกอย่างพวกแกเนี่ยจะทำอะไรเป็น ฉันว่านะมาอ่อยคุณเอกมากกว่า
นี่คุณ พูดจากับพวกเราให้มันดีๆหน่อยได้ไหมฮะ เรายังไม่รู้จักกันเลยนะคะคุณ
ก็ถูกแล้วไง ฉันไม่ได้รู้จักแกแล้วก็ไม่ได้อยากรู้จักด้วย <laughs> หนังหน้าแบบบ้านนอกบ้านนอก แบบเนี้ยเหม็นกลิ่นโคลนสาบควายอ่ะ ฉันว่านะแกเนี่ย ไม่ได้รู้จักคุณเอกหรอกแต่ว่ามาแอบอ้างมากกว่า
นี่คุณพูดจาให้มันดีๆหน่อยจะได้ไหมหน้าตาก็ไม่สวย แถมปากก็มีแต่หมาอีก ลาฟ้าลูกเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะลูกนะ
เดี๋ยวนะคะ ฉันขอแนะนำอะไรเธอสักอย่าง ว่างๆก็ไปหาหมอบ้าง
ฉันจะไปหาหมอทำไมฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ไปผ่าหมาออกจากปาก
นี่ กล้าดีไงมาว่าฉันนะแกออกไปเลยนะออกไป
ไปก็ได้เว้ยไม่อยากจะอยู่หรอก
บ้า
กินอะไรลูก
กาแฟก่อน ฆ่าเวลาแก้เซ็ง
จ้าลูกจ้ะนั่งนั่ง
ต้องด่ากันเบอร์นี้เลยต้องพูดกันแบบนี้เลย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า รับอะไรดีคะ นี่เมนูค่ะ
สั่งเลยลูก
อะไรดีแก้เซ็ง
เอานี้ดีไหมลูก นะ
ค่ะ
โอเคจ้ะสั่งเลยจ้ะลูก
เอาเป็นน้ำส้มหนึ่งนะคะแล้วก็เอากาแฟดำหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่แล้วเราจะเอายังไงกันต่อดีอะ
แม่กำลังคิดอยู่เหมือนกันลูก ลูก เรากลับบ้านกันดีกว่านะไม่ต้องทำมาแล้วงานน่ะนะลูกนะ
แม่ใจเย็นๆเดี๋ยวลองโทรหาพี่เอกอีกทีก็ได้
โอ้ยก่อนที่แม่จะมาแม่ก็โทรบอกมันแล้วตาเอกเนี่ย นี่ลูก แม่ว่านะถ้ามีพนักงานห่วยๆอย่างเงี้ยทำงานอยู่ที่ร้านตาเอกนะ แม่ว่า ร้านของตาเอกเนี่ยล่มจมแน่นอนเลยจ้ะลูก
ร้านพี่ชาย
ได้แล้วค่ะ อันนี้น้ำส้มนะคะ
ค่ะ
อันนี้กาแฟดำค่ะ
ขอบใจมากๆจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม ว่าแต่พวกคุณมาจากไหนกันคะ ไม่คุ้นหน้าเลย
อ๋อพวกเรามาจากต่างจังหวัดอะค่ะ จะมาสมัครงานร้านข้างๆแต่โดนเขาไล่ตะเพิดออกมา
อ๋อ อืมอ๋อร้านนี้เหรอคะ เห็นเขาพูดกันนะคะว่าผู้จัดการเนี่ยปากจัด ไม่สนหรอกค่ะว่าเด็กหรือผู้ใหญ่หรือคนแก่ ด่าตะเพิดไปหมดเลยอะค่ะ ฉันว่านะคะคุณอะไปสมัครร้านอื่นเถอะค่ะ ร้านเนี่ย ผู้จัดการไม่ดีหรอกค่ะ
คุณขนาดนั้นจริงๆเลยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห งั้นฉันก็ขอบใจเธอมากๆเลยนะ
ค่ะ งั้นขอตัวก่อนนะคะ
จ้ะ
แม่คนอื่นเขายังพูดกันเลยอะ
เออแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
พี่เอกแย่แน่ๆเลยพี่เอกต้องรู้
สวยแล้ว
คุณนายครับ มีใครมาหาผมไหมครับ
อืมไม่มีนะคะฉันยังไม่เห็นใครเลยค่ะแล้วก็วันนี้ยังไม่มีลูกค้าเข้าด้วยนะคะ
เอ้าเหรอ ไหนว่าจะมาตั้งแต่เมื่อเช้านะ งั้นถ้ามีใครมาหาผมที่ร้านนะครับ คุณโทรตามผมได้เลยนะครับ
ค่ะ
เอ้า ยามโทนี่ คุณมาหาผมหน่อยครับ
ครับ คุณเอกเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
ถ้าวันนี้มีใครเข้ามาหาผมที่ร้าน หรือว่ามีใครมาใช้บริการนะครับ คุณโทนี่โทรตามผมได้เลยนะครับ
อ๋อได้ครับผม แต่ว่าเมื่อเช้าก็มีมานะครับเป็นผู้หญิงสองคน แต่เขามาแค่แป๊บเดียวครับ เลยบอกว่าเดี๋ยวเข้ามาใหม่ครับ
อ้าวคุณอาย ไหนคุณบอกว่าไม่มีใครมาที่ร้านเมื่อเช้า
อุ๊ยตายแล้วสงสัยไอลืมวันนะคะสงสัยจำวันผิด
งั้นคุณโทนี่ครับ คุณช่วยไปตามผู้หญิงสองคนมาให้ผมได้ไหมครับ เดี๋ยวนี้เลย
ได้ครับ
ไม่ต้องไปตามหรอกค่ะ เออ คุณยามคะ ฉันขอบใจเธอมากๆเลยนะที่บริการฉันกับลูกเป็นอย่างดี
ครับ
เธอน่ะมีอะไรก็ไปทำเถอะไป
อ้าวคุณแม่ แล้วน้องฟ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับทำไมไม่โทรหาผมครับ
อย่าบอกนะคะว่านี่คือแม่กับน้องสาวของคุณเอกอะค่ะ
ใช่ครับ พอดีว่าน้องสาวผมอะโรงเรียนเพิ่งปิดเทอมครับ ก็เลยว่าจะมาช่วยที่ร้าน
ฟ้ากับแม่มาถึงตั้งแต่ตอนเช้าแล้วค่ะ แต่โดนผู้หญิงคนนี้ไล่ออกจากร้าน ยังไม่ทันได้สั่งอะไรเลยเขาก็ไล่ออกไปแล้ว
ใช่จ้ะลูกเอก แม่ขอบอกเลยนะว่า ผู้หญิงคนนี้นะ ไม่มีคุณสมบัติในการที่จะเป็นพนักงานเลยแม้แต่นิดเดียวเขาน่ะชอบดูถูกและก็ต่อว่าลูกค้าที่แต่งตัวไม่ดีนะลูก
เราจะนั่งตรงไหนกันดีเนี่ย
นี่ เอามือของแกออกไปเลยนะอย่ามาแตะต้องของในร้านฉัน แล้วนี่ ที่มาจากไหนนะคะมาผิดร้านหรือเปล่าจ๊ะ
พวกเรามาหาพี่เอกอะจ้ะ
มีธุระอะไรไม่ทราบ หรือว่ามาสมัครงาน อย่าฝันไปหน่อยเลยนะจ๊ะนี่คนบ้านนอกบ้านนอกอย่างพวกแกเนี่ยจะทำอะไรเป็น ฉันว่านะมาอ่อยคุณเอกมากกว่า
นี่คุณ พูดจากับพวกเราให้มันดีๆหน่อยได้ไหมฮะ
<laughs> หนังหน้าแบบบ้านนอกบ้านนอก แบบเนี้ยเหม็นกลิ่นโคลนสาบควายอ่ะ
นี่คุณนาย คุณพูดกับแม่กับน้องสาวผมขนาดนี้เหรอครับ ผมนี่ไว้ใจคนผิดจริง
คือฉันไม่รู้จริงๆอะค่ะฉันต้องขอโทษคุณแม่กับรองสาวคุณเอกด้วยนะคะ
ใครเป็นแม่ของเธอฉันน่ะไม่มีลูกสาวปากหมาแบบเธอหรอก ทำอะไรไว้น่ะ เดี๋ยวก็ได้รับผลกรรมที่ตามมาก็แล้วกัน
ๆ เสียใจด้วยครับคุณนาย ส่วนเรื่องตำแหน่งผู้จัดการคนใหม่อ่ะ เดี๋ยวผมให้น้องสาวผมเป็นคนจัดการเอง ส่วนคุณ เชิญออกไปจากร้านผมได้แล้วครับ เชิญครับ
คุณเอกคะ
ขอให้ได้งานใหม่เร็วๆนะคะ
ยามโทนี่ ครับ มาลากผู้หญิงคนนี้ออกไปที
ไม่นะคะคุณเอกคือ ฉันต้องเป็นผู้จัดการสิคะ
เชิญครับ
คุณเอกคะ
เชิญครับคุณนายครับ
ไม่นะคะคุณเอก
มาเลยครับ
ปล่อยฉันนะ
มา
นี่
ตามผมมาครับ
ปล่อยฉัน ฉันเจ็บนะ
ทำถูกนะลูก
อะไรก็ไม่รู้
เอ้าคุณช่วยทิ้งขยะให้ลงถังขยะหน่อยสิคะ
แกกล้าดียังไงมาสั่งผู้จัดการคนใหม่อย่างฉัน แกมันเป็นแค่แม่บ้าน
ป้าไม่ได้สั่งนะคะ แค่ป้าพูดดีๆ ว่าให้คุณน่ะเอาขยะของคุณน่ะทิ้งลงถังหน่อยค่ะ ถังอยู่ตรงนี้ค่ะ
แกเป็นแม่บ้าน มีหน้าที่เก็บกวาดก็เก็บไป ส่วนฉันจะทิ้งตรงไหนก็เรื่องของฉัน เข้าใจไหมอีแก เพราะฉะนั้นเก็บด้วยนะ
กาแฟที่สั่งได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ฉันว่านะผู้จัดการคนใหม่คนเนี้ยร้ายไม่เบาแน่เลยอะ เพราะเห็นหลายคนก็พูดมาแบบนี้
ก็เด็กเส้นท่านประธานก็เป็นแบบนี้แหละ
ดูดิทำกับป้าไปได้ไงอะ
สงสารป้าว่ะ
ดูดิ แกดูหน้าป้าดิ
สมองมีปัญญาทำแค่นี้เหรอ ถึงทำงานออกมาได้แบบเนี้ย
แต่ฉันก็ทำตามที่คุณอายสั่งทุกอย่างเลยนะคะ
ฉันเนี่ยนะสั่งให้เธอทำแบบนี้ ฉันว่าเธอควรไปจูนสมองใหม่ไหม อุ๊ย เอางานไปทำมาใหม่ ถ้าทำไม่ได้ก็ลาออกไปซะ
ค่ะ ได้ค่ะ
สงสัยแกคงต้องไปเลี้ยงควายที่บ้านแล้วละมั้ง สมองทำงานได้แค่เนี้ย
ก็คุณอายให้งานฉันมา แต่คุณอายไม่เคยอธิบายให้ฉันฟังนี่คะ
แกกล้าเถียงผู้จัดการอย่างฉันเหรอ แกอยากตกงานใช่ไหม
ผู้จัดการนี่ก็เป็นพนักงานเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
แล้วแกยุ่งอะไรด้วย แกเป็นแค่แม่บ้าน มายืนเสนอหน้าอะไรตรงนี้
พอดีฉันจะมาทำความสะอาดตรงนี้ค่ะ มันมีขยะ แต่ขยะที่เนี่ยก็สะอาดกว่าปากคนบางคนที่นี่นะคะ
นี่แกกล้าว่าปากฉันสกปรกเหรอยายแม่บ้านฉันต่ำ
คุณเอาอะไรมาวัด ว่าใครต่ำใครสูง ถึงคนจะใหญ่โตมาจากไหนอะแต่ถ้าคุณไม่มีความเป็นผู้นำอะ คุณก็แค่พนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น
ก็เพราะไร้การศึกษาแบบนี้ไง ถึงเป็นได้แค่แม่บ้านอะ
ใช่ ถึงฉันจะเป็นแม่บ้านอะ ไร้การศึกษา แต่ฉันก็มีปริญญาชีวิต ที่สามารถเลี้ยงชีวิตตัวฉันเองได้
งั้นก็เก็บไว้ใช้ชีวิตจนๆของแกแล้วกัน พวกแกสองคนน่ะ เตรียมตกงานได้เลย ฉันจะบอกท่านประธานให้ไล่แกสองคนออก
แล้วรู้ได้ไงว่าท่านประธานจะเชื่อคุณ
ก็ลองดูแล้วกันนะ ระหว่างผู้จัดการฝ่ายขายดีเด่นอย่างฉัน กับแม่บ้านอย่างคุณ แล้วก็พนักงานต้อยต่ำอย่างคุณ ท่านประธานจะเชื่อฟังใคร
ขอบคุณนะคะป้า
คุณอายมาแล้วค่ะ
เชิญนั่งครับ ที่ผมเรียกคุณมาพบในวันนี้ ก็เพราะว่าผมมีเรื่องจะชี้แจงให้คุณได้ทราบนะครับ
เรื่องอะไรเหรอคะ
คือบริษัทของผม มีการประเมินการทำงานของพนักงานทุกคนนะครับ และผลการประเมินก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมยอมรับมากนะครับกับการทำงานของคุณ แล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งที่คุณไม่ผ่านการประเมินของบริษัทของผมครับ นั่นก็คือเรื่องการทำงานให้เหมาะสมกับตำแหน่งครับ
ใครเป็นคนประเมินเหรอคะ
แม่บ้านครับ
แม่บ้านเหรอคะ
ใช่ครับ แม่บ้านเป็นคนประเมินการทำงานของพนักงานทุกคน ก็เพราะว่าแม่บ้านเป็นคนที่ใกล้ชิดกับพนักงานทุกคนมากกว่าผม คุณเป็นคนแรกนะครับที่ไม่ผ่านการประเมินนี้ คุณอาย แล้วคุณก็ไม่ต้องให้ผมบอกเหตุผลนะครับ ว่าทำไมถึงคุณไม่ผ่าน ป้าครับ แล้วก็คุณไอซ์ เชิญคุณกลับไปทำงานได้แล้วครับ
ได้ค่ะ
ส่วนคุณไอาย คุณต้องเลือกแล้วนะครับ ว่าคุณจะแก้ไขใหม่ หรือว่าคุณจะหางานใหม่ทำ